เช่นเดียวกันกับที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ก็ช่วงนี้น้ำมาเยอะ
ใช
ทำให้การรองรับปริมาณน้ำนะคะ
่
ในเขื่อนอุบลรัตน์เองเนี่ยเมื่อถึงระดับก็ต้องปล่อย
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันนะคะว่าการปล่อยน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์เป็นยังไงค่ะ เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเปิดสปิลเวย์ระบายน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มการระบายน้ำหลังจากที่มีน้ำไหลเข้าต่อเนื่องค่ะ และหลังจากที่ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงตะวันออกเฉียงเหนือ และการบริหารจัดการน้ำของอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ในการประเมินพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย พร้อมวางแผนปรับเกณฑ์การบริหารจัดการน้ำค่ะ ดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เป็นประธานการประชุมคณะทำงานอำนวยการบริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราว ในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย ลุ่มน้ำโขงตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 6/2568 ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ห้องประชุมอาคารประชาสัมพันธ์เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และการบริหารจัดการน้ำของอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีปริมาณน้ำมากร่วมกับกรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมประเมินพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย พร้อมวางแผนปรับเกณฑ์การบริหารจัดการน้ำในกรณีที่อ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์มีแผนปรับเพิ่มการระบายน้ำค่ะ
ซึ่งทางเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ กล่าวว่าจากการลงพื้นที่ติดตามข้อมูลสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำโขงตะวันออกเฉียงเหนือและลุ่มน้ำชี รวมถึงได้มีการประเมินสถานการณ์ลุ่มน้ำชี โดยเฉพาะที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับค่อนข้างจะมีปริมาณน้ำมาก มีแนวโน้มร่องมรสุมพาดผ่านที่จะมีปริมาณฝนเข้ามาเติมพื้นที่อีกนะครับ ประกอบกับอิทธิพลพายุฝนและก็ร่องมรสุมที่พาดผ่านรวมทั้งพายุโซนร้อนมีแท็กทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง
ค่ะ
อีกทั้งคาดว่าพายุโซนร้อนราซากา มีแนวโน้มจะทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงใต้กำลังแรงทำให้เกิดฝนตกหนักไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ
อืม
จึงต้องมีการพร่องน้ำเพื่อให้น้ำลงสู่แม่น้ำลุ่มน้ำชี เพราะยังมีปริมาณน้ำไม่มากนักและสามารถรองรับน้ำได้อีกนะครับ
ค่ะ
ไปฟังเสียงของท่านดร.สุรศรีกิติมณฑลกันครับ
ในลุ่มน้ำชียังไม่ได้มีปริมาณน้ำมากนักเนี่ยถ้าเรามีการที่จะพร่องน้ำ จากเขื่อนอุบลรัตน์ไปได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้และไม่กระทบกับทางด้านท้ายน้ำเนี่ยก็จะทำให้พื้นที่ช่องว่างของเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยมีจำนวนมากขึ้นนะครับในช่วงถ้ามีพายุจรเข้ามาจริงๆหรือได้รับผลกระทบในเรื่องของร่องมรสุมหรือหย่อมความกดอากาศต่ำในลักษณะที่มีฝนแช่อยู่นานๆแล้วก็จะมีปริมาณน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนจำนวนมากๆในช่วงนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะ ลดการระบายน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ได้ถ้าสมมุติมีช่องว่างของพื้นที่รับน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ได้มากขึ้นเพื่อที่จะไม่เอาน้ำไปเติมในกรณีที่น้ำใน ลำน้ำชีที่มีปริมาณน้ำสูงๆในส่วนนั้นเนี่ยก็จะลดความเสียหายต่อพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างมากครับวันนี้ก็เลยได้มีการประเมินในลักษณะนี้แล้วก็มีข้อแนะนำไปในส่วนของพื้นที่อื่นๆเขื่อนอื่นๆด้วยอย่างเช่นเขื่อนน้ำอูนนะครับ
โอกาสนี้นะคะเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะก็ได้กดปุ่มเพื่อเป็นการเปิดสปิลเวย์บานที่ 3 ของเขื่อนอุบลรัตน์ เพื่อเพิ่มการระบายน้ำของเขื่อนนะคะหลังจากก่อนหน้านี้นะคะได้การระบายน้ำอยู่ที่วันละ 19 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่เนื่องจากยังคงมีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์อย่างต่อเนื่องค่ะจึงทำให้คณะกรรมการจัดการน้ำจังหวัดขอนแก่นและทางเขื่อนอุบลรัตน์ได้เพิ่มการระบายน้ำนั่นเองค่ะ
สำหรับสถานการณ์น้ำของอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับปัจจุบันมีปริมาณน้ำในอ่างอยู่ที่ 1,775 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 73% ของความจุอ่างปกติ ปริมาณน้ำใช้งานได้นะครับ 1,193 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 64.52% โดยระหว่างนี้นะครับมีการระบายน้ำวันละ 19 ล้านลูกบาศก์เมตรและสามารถรับน้ำได้อีก 656 ล้านลูกบาศก์เมตร นอกจากนี้นะครับทางเขื่อนอุบลรัตน์ได้ขอพิจารณาการระบายน้ำสูงสุดไม่เกิน 35 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ
นี่แหละค่ะ ก็เป็นการพร่องน้ำออกนะคะจากเขื่อนอุบลรัตน์นะคะเพื่อที่จะรองรับปริมาณน้ำใหม่ที่จะเข้ามาในช่วงนี้นั่นเองค่ะเห็นภาพน้ำที่ออกมาแบบนี้พี่อุ้ย
ครับ อา ครับ
นึกถึงพนังกั้นน้ำที่หล่มสักแตก
อืม
อย่างนี้เลยแล้วน้ำแรงมาก
อา